ความเคลื่อนไหวศึกล้มแชมป์รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท ระหว่างคาซูโตะ อิโอกะ แชมป์โลกรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทของ WBO กับทางโจชัว ฟรังโก้แชมป์โลกรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทของ WBA ชาวอเมริกันในวันสิ้นปี 31 ธันวาคมนี้ โดยล่าสุดนั้นได้มีการยืดเส้นยืดสายและทวนเชิงด้วยการชกลมโชว์สื่อแต่ไม่ได้มีการลงนวมโชว์แต่อย่างใดโดยทางยอดเทรนเนอร์ชาวคิวบา อิสมาเอล ซาลาส ที่ทางอิโอกะได้เดินทางไปซ้อมอยู่ด้วยที่อเมริกามานานถึง 7 สัปดาห์ ก็ได้ตามทางอิโอกะกลับมาที่ญี่ปุ่นพร้อมๆกัน เพื่อดูแลศิษย์รักในการทำศึกไฟสำคัญในครั้งนี้อีกด้วย แต่ทางอิโอกะเองก็มีเทรนเนอร์ชาวญี่ปุ่นอีกคนหนึ่งคอยดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยเช่นกัน โดยทางอิสมาเอล ซาลาสได้มีการเปิดเผยกับสื่อว่า อิโอกะนั้นซ้อมดีมากๆวิ่งขึ้นเขาที่ลาสเวกัสนับร้อยๆกิโลเมตรอีกทั้งยังได้ลงนวมรวมทั้งสิ้น 101 ยกกับดาวรุ่งมุ่งสู่โอลิมปิกชาวเวเนซุเอลาคนหนึ่ง และกับนักชกระดับอาชีพชาวเม็กซิกันอีก2ราย โดยหนึ่งในนั้นก็คือรองแชมป์โลกอันดับที่ 13 ของ WBA อีกด้วย ดังนั้นอิโอกะจึงสมบูรณ์พร้อมแน่นอนและก็จะชกด้วยความรัดกุมมีการบล็อกแขนป้องกันตัวและมีการดักจังหวะสองที่ดี ซึ่งผมเองคงจะบอกได้เพียงแค่นี้เท่านั้น ที่เหลือเอาไว้ไปชมบนเวทีในวันที่ 31 ธันวาคมนี้ที่โอตาวอร์ดเจเนอเรลยิมเนเซียมในกรุงโตเกียวพร้อมๆกัน อิสมาเอล ซาลาสยอดเทรนเนอร์ชาวคิวบาของคาซูโตะ อิโอกะกล่าวนั่นเอง